กลับมาที่ Have a Good News ของเราช่วงนี้นะคุณผู้ชมเป็นการยืนยันเป็นที่แน่นอนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าตอนนี้เนี่ยฝีดาษลิงนะมาถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อยนะฮะไปขึ้นเกาะที่ภูเก็ตแล้วเรียบร้อยด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเอารายงานข่าวมาฝากกันนะครับก็เปิดไทม์ไลน์นะครับของฝีดาษลิงนะครับรายแรกในประเทศไทยนะครับเที่ยวสถานบันเทิงสองแห่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเรื่องนี้นะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้แถลงข่าวประเด็นการพบผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงนะครับซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกชื่อว่า Mokeypox นะครับซึ่งเป็นผู้ที่เป็นผู้ป่วยในประเทศไทยเป็นรายแรกนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งทางกรมควบคุมโรคนะครับได้รายงานผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษลิงเป็นรายแรกเนี่ยเป็นข้อมูลเบื้องต้นไปเมื่อวานนี้นะครับทั้งนี้นะครับโรคฝีดาษลิงถูกประกาศให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังลำดับที่ ห้าสิบหก นะครับกำหนดอาการสำคัญก็คือมีไข้ปวดศีรษะต่อมน้ำเหลืองโตเจ็บคอนะครับมีตุ่มผื่นที่ผิวหนังลักษณะตุ่มหรือน้ำหนองจะเกิดที่ศีรษะอวัยวะเพศทวารหนักและร่างกายส่วนอื่นนะครับนายแพทย์โอภาสนะครับบอกว่าเมื่อประกาศแล้วจะมีการจะมีมาตรการผ่านทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วก็กรุงเทพเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับจะจัดทำแผนปฏิบัติการแล้วก็รายงานสถานการณ์สังเกตสถานการณ์นะครับเหตุที่เกิดที่เกิดขึ้นว่าจะอาจอาจจะระบาดได้อย่างไรนะครับรวมไปถึงนะข้อมูลเพื่อการประกอบพิจารณานะครับโดยทางจังหวัดภูเก็ตได้ค้นหาผู้ป่วยได้รับรายงานจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับว่าพบชายชาวไนจีเรียอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมีอาการน่าสงสัยเข้าได้กับโรคฝีดาษลิงมีตุ่มขึ้นที่ใบหน้าลำตัวแขนขาแล้วก็อวัยวะเพศก็เลยเก็บตัวอย่างส่งตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วก็พบว่ามีผลบวกเป็นโรคฝีดาษลิงนะครับคุณผู้ชมนะครับนายแพทย์โอภาสนะครับบอกว่าจากการสอบสวนโรคผู้ป่วยรายแรกเนี่ยพบว่า มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสองรายเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ยังไม่มีอาการป่วยผลตรวจแลบยังไม่พบเป็นโรคฝีดาษลิงแต่ต้องสังเกตอาการหรือว่าทำการกักตัวแล้วแต่กรณีอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับตามความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดภูเก็ตจากนั้นเนี่ยจะได้มีการค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมในจุดเสี่ยงนะครับเช่นสถานบันเทิงสองแห่งที่ผู้ป่วยไปใช้บริการนะครับพบว่าหกรายมีอาการใกล้เคียงนะครับคือมีไข้เจ็บคอก็ได้ทำการส่งตรวจแลบสี่รายซึ่งยังไม่พบการติดเชื้อนะครับจึงต้องสังเกตอาการหรือกักตัวแล้วแต่กรณีอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ นอกจากการค้นหาผู้ป่วยในเชิงรุกก็ยังไปสอบสวนในห้องพักของผู้ป่วยด้วยกำจัดเชื้อในห้องซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตนะครับจะแถลงรายละเอียดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงรายแรกของไทยเป็นไปตามระบบเฝ้าระวังโรคของไทยนะครับและก็ได้รายงานไปยังองค์กรอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ตามกฎของอนามัยโลก สองพันสิบห้า แล้วนะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับยังบอกอีกว่าองค์การอนามัยโลกได้ประชุมผู้เชี่ยวชาญเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อจะประเมินนะครับว่าจะทำการประกาศให้โรคฝีดาษลิงนี้เป็นภาวะฉุกเฉินระดับโลกได้หรือไม่แต่เบื้องต้นก็ยังไม่มีการประกาศนะครับจากข้อมูลนะพบผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภานะฮะพบผู้ป่วย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปด รายนะครับโดยกระจายตัวไปใน หกสิบหก ประเทศทั่วโลกในขณะที่ ทวีปเอเชียพบผู้ป่วยในสิงคโปร์ไต้หวันแล้วก็อินเดียตอนนี้ก็มีไทยมาอีกหนึ่งนะฮะสำหรับฝีดาษลิงผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมีข้อสันนิษฐานนะครับว่าเกี่ยวข้องกับการสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโดยเฉพาะตุ่มหนองซึ่งมีจำนวนไวรัสมากฉะนั้นเนี่ยการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจไม่ใช่ลักษณะเด่นของโรคนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับองค์การอนามัยโลกมีคำแนะนำออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับว่าให้มีการประเมินความเสี่ยงจากกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มที่เสี่ยงสูงทางประเทศไทยทางประเทศไทยเองนะครับก็เลยได้ประกาศนะครับอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับผู้ที่สงสัยเข้าข่ายให้เข้าพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อนะครับข้อที่สองสถานพยาบาลทุกแห่งให้รวบรวมข้อมูลทางคลินิกทั้งผู้ป่วยยืนยันและผู้ป่วยสงสัยและส่งไปยังองค์การอนามัยโลกเพื่อประเมินสถานการณ์นะครับข้อที่สามนะครับจัดระบบคัดกรองในสถานพยาบาลทุกแห่งคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเพื่อตรวจผู้ป่วยที่สงสัยนะครับและสอบสวนควบคุมโรคที่มีมาตรการแยกกักหรือกักตัวแล้วแต่กรณีในระยะฟักตัว ยี่สิบเอ็ด วันหรือว่า สาม สัปดาห์นะครับทางกรมควบคุมโรคนะครับก็ย้ำว่า โรคฝีดาษลิงไม่มีความรุนแรงสูงมากนักตอนนี้มีสองสายพันธุ์หลักนะครับก็คือพันธุ์แอฟริกาตะวันตกและพันธุ์แอฟริกากลางนะครับผู้ป่วยรายแรกของไทยเนี่ยเป็นสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตกที่มีความรุนแรงน้อยกว่าซึ่งโรคนี้นะครับมีระยะในการดำเนินโรคเนี่ยไม่นานโดยตุ่มหนองจะค่อยๆแห้งและหายไปสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับต้องย้ำว่าโรคติดต่อการสัมผัสใกล้ชิดนะครับไม่ได้ติดต่อง่ายมาตรการป้องกันโควิดก็สามารถป้องกันได้นะครับเช่นล้างมือบ่อยๆไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่มีอาการตุ่มหนองนะครับและที่สำคัญคือไม่ตีตราผู้ติดเชื้อหรือกลุ่มเสี่ยงเพื่อเป็นการลดปัญหาทางสังคมด้วยนะครับในนี้นายแพทย์โอภาสก็นะได้ออกมาสรุปให้นะครับ